แมว
อืม <laughs>
แมว แมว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  แมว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  แมว อืม
ตาย
แมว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 
ตายไอ้แปะ ไอ้แปะเป็นบ้าไปแล้ว โอ้ย
แมวอะไรชอบกินฝอยทอง
นั่นน่ะสิ แปะตายแล้วมั้งแปะเอ้ย
อืม แมว แมว
แปะเอาฝอยทองเหรอลูกหึ ทางนู้นลูกทางนู้นนนข้างบนนน
แมว
<laughs> เร็วๆหนูไม่ไหวแล้ว
แมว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 
ตายตาย <laughs>
แมวแมวแมว
ป้าป่าช้า เร็วๆ ตาย ตอนนี้ก็เดินป้วนเปี้ยนนะคะ เพราะว่าถึงเวลาแล้วกับ มื้อขนมปังฝอยทอง โอเคเรียบร้อย
ไอ้แปะมานี่ ตรงนี้อย่าแย่งน้อง
เป็นแมวพันธุ์ฝรั่งที่อนุรักษ์ไทยมากมายเลยนะคะ แล้วก็จะกินกันทุกวันคนละก้อน อย่างนี้นะคะ ถ้าวันไหนไม่ได้กินก็จะกระวนกระวาย โอเคค่ะ ป้อนฝอยทองจนตัวอ้วนขนาดนี้ดูสิ อ้วนมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆกินนะจ๊ะ บ๊ายบาย